สวัสดีวันนี้สำหรับหลายคนที่มองหาวิธีการดองมะนาวเพื่อใช้ในการลดน้ำหนัก ช่วยทำให้ถนอมอาหารเก็บไว้กินไว้ทานได้นานขึ้น เป็นสูตรช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยทำให้ชุ่มคอ ขับเสมหะในช่วงอากาศเย็นๆนี้ค่ะ แถมเลยนะสูตรนี้ทำให้ผิวพรรณดี ทานเป็นประจำเช้าเย็น วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากฟังมนให้จบ แล้วลองนำไปทำกินทำทานกันดูนะคะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขั้นตอนวิธีการเริ่มแรกเราก็จะขัดทำความสะอาดมะนาวที่เราเตรียมมานะคะ จะใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้เลยค่ะ มันจะใช้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ เกลือ เกลือป่นหรือจะใช้เป็นเกลือเม็ดโขกมาแล้วก็ใช้ได้ค่ะ มันจะใช้ประมาณนี้ ใช้หนึ่งซองไปเลยนะคะ เพื่อทำความสะอาดมะนาว การขัดผิวมะนาวจะช่วยทำให้มะนาวสะอาดขึ้นและช่วยลดความขม เพราะนี่หลายๆบ้านอาจจะไม่มีมะนาวจากสวนเหมือนมนนะคะ เวลาที่เราดองเราทำกินเองเราควรจะรักษาความสะอาดให้มากนะคะ ขั้นตอนวิธีการก็อย่างนี้เลยค่ะ ใช้วิธีการบีบ กดและใช้เกลือขัดผิวเลย ทำแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่า จนกว่าผิวมะนาวจะใสนะคะ ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่างมะนาวที่ขัดกับไม่ขัด มีความสะอาดและลดความขมได้ดีแค่ไหนค่ะ
ค่อยๆขัดนะคะ เพื่อความสะอาดและสุขภาพที่ดีในการทาน ทำเองกินเองรักษาความสะอาดเยอะๆค่ะ และรสที่ได้บอกเลยไม่พลาด หลังจากที่เราขัดเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะทำการล้างเกลือออกให้หมดเลยนะคะ ล้างให้สะอาด พักทิ้งไว้สักครู่แล้วมาดูกันค่ะว่านี่ข้อแตกต่างระหว่างลูกที่ขัดและไม่ขัด ผิดกันแค่ไหนนี่ลักษณะมองนี่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ลองทำดูถึงแม้จะไม่ดองแต่วิธีการทำความสะอาดทำแบบนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อขัดล้างและพักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนการหั่นแว่น การหั่นแว่นนี้เราจะไม่หั่นหนาเกินไปชิ้นเราจะหั่นแค่พอดีนะคะ เพื่อให้น้ำผึ้งที่เราใส่เติมลงไปเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อมะนาว ได้รสชาติที่กลมกล่อม หั่นแบบนี้จนครบทุกผลในจำนวนที่แต่ละบ้านทำได้เลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะจัดลงในโหลนะคะ โหลที่ใช้ในวันนี้มนแนะนำให้เป็นโหลแก้ว เพราะจะช่วยนี่นะคะ เวลาดองเราจะเก็บไว้ได้นาน และไม่มีสารตกค้างในเนื้อมะนาวของเราค่ะ ทำการจัดเรียงบนโหลให้เรียบร้อยเลยค่ะ อย่างที่มนบอกปริมาณทำมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความพอใจในแต่ละบ้านเลยนะคะ บางบ้านชอบทานก็ทำแบบนี้ไว้ทานได้ตลอดเลยค่ะ การเก็บการรักษาเวลาที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมนแนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทำให้ มะนาวที่เราดองนี้เก็บได้นาน นานมากมนเคยทำทานครั้งหนึ่งได้สามเดือนเลยนะคะ ไม่เน่าไม่เสียแต่รสชาติยังดีมากค่ะ และหลังจากนี้เราก็จะนี่เลย เติมน้ำผึ้งลงไปในเนื้อมะนาว โดยที่ ให้น้ำผึ้งที่เราใช้นี้นะคะ ท่วมเนื้อมะนาวที่เราเตรียมทำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะนำ มะนาวน้ำผึ้งส่วนที่เราทำเสร็จเรียบร้อย ใส่ตู้เย็นพักในตู้เย็น สามถึงห้า วัน แล้วนำออกมาทานได้เลยค่ะ ต่อวิธีการและปริมาณที่ทานแต่ละวันค่ะ ทานร่วมกับน้ำอุ่น เน้นว่าน้ำอุ่นนะคะ ใส่มะนาวที่เราดองไว้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น ขึ้นอยู่กับความชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยค่ะ ใส่น้ำผึ้งซึ่งดองมะนาวมีรสกลมกล่อมมาก มนแนะนำเลย คนให้เข้ากันและดื่มทุกเช้าเย็น ดื่มเช้าถ่ายเย็น ดื่มเย็นถ่ายเช้าค่ะ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยทำให้ผิวพรรณดี ช่วยทำให้ชุ่มคอ